แปลง เรื่องนี้ผ่านมากว่า สิบ ปีแล้วนะครับ
อ่ะ
ชาวบ้านบอกว่ารู้สึกเหมือนภาครัฐและนายทุนหลอกรวมหัวกัน
โอเคนะครับก็ อันนี้ เป็นแบตเตอรี่แพ็คนะ
เลยอยากจะให้กระทรวงมหาดไทยเพิกถอนโฉนดที่ดิน
ก็ป้อนไฟเสร็จปุ๊บ
และเยียวยาแทนเจ้าหน้าที่รัฐที่ทุจริตด้วย
ก็กดหมายเลขหนึ่ง ก็จะขึ้น
ซึ่งทางหัวหน้าศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์บอกว่าเดี๋ยวจะเสนอหนังสือถึงรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาสั่งการกันต่อไปครับ
ข้อความเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวขวา
ดูเรื่องปัญหาแล้วไปดูการเดินหน้าลุยธุรกิจของสาวสายป่านกันบ้างดีกว่า ไปฟังกันกับคุณพิชาพัชรวรรณครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับดิฉันพิชาพัชราวันในช่วง Gossip Star บันเทิงนะคะ วันนี้มีข่าวบันเทิงอะไรที่น่าสนใจกันบ้างมาอัปเดตกันดีกว่าค่ะ ข่าวแรกของเรานะคะมาเริ่มกันที่สาวสายป่านอภิญญาค่ะ ที่หันมาจับธุรกิจมวยไทยนะคะ ลงทุนควักเงินตัวเองกว่าครึ่งล้านเลยนะ ในการซื้อตัวนักชกค่ะ ดูเหมือนว่าจะชื่นชอบกีฬามวยไทยเป็นชีวิตจิตใจนะคะจนถึงขั้นที่ต้องให้สาวสายป่านอภิญญา
ในกรณีที่เราต้องการจะหยุดข้อความนะครับกดสองปุ่มนะครับ
ตัดสินใจมาจับธุรกิจมวยไทย
มันก็จะหยุด นะครับ
ควักเงินกว่า
ก็
ห้าแสนบาทเลยค่ะ
ใช้งานได้นะครับพร้อมส่งงานละขอบคุณครับ
ซื้อตัวนักมวยเนี่ยมาฝึกเตรียมลงแข่ง